ไปทางนั้นก็ได้ เพื่อออกตามหาหมู่บ้าน
เพราะตอนนี้ผมเหมือนผมเจอ ตอนนั้นพี่หยวนเขาเจอที่ไหนมามันเป็นทะเลทรายวะพี่
แบบนะ มีเบอร์โทรโปรโมชั่นมาโทรกวนนี่แหละ
ยังไงพี่เซฟมันเป็นแบบนั้นปะหิมะ นั่นอะ หมู่บ้านอย่างนั้นปะ
ไหน
มันจะมีอย่างนั้นไหมอย่างนั้นอะ
ไม่ใช่แบบนั้นนั่นมันภูเขาสูงมันจะมีหิมะ
ให้ผมนำไปก่อนนะพี่ที่ไอ้นั่นอะ
นำก่อนเลย
เนี่ยผมเจอพวกเหมือนเริ่มเป็นต้นสนแล้วอะ เฮ้ยนั่นไง ใช่ปะ ผมรู้ไม่เป็นวะ
ที่จะบอกให้มันจะมีต้นสนแล้วก็จะมีหิมะเกาะหรือมีแต่ต้นสนล้วนๆนั่นแหละ ก็คือ
ที่พี่ผมว่าหาง่ายที่สุดก็คือไอ้ ที่มันราบๆอะที่เราเจอเมื่อตอนที่
ทุ่งหญ้าแพลนทุ่งหญ้าแพลนเขาเรียกกันแบบนี้
ไม่มีอะไรเลยอะ เจอแกะด้วย ที่เราได้เอาเตียงนอนมาปะเนี่ย
ไม่ต้องหรอกเพราะว่าเพิ่งนอนไปนี่แฟนทอมก็ยังไม่เกิด แล้วถ้าเราไปเจอหมู่บ้านก็มีเตียง เนี่ยเขาเรียกว่า biome roof forest หรือ biome ป่าโอ๊กดำเนี่ยป่าโอ๊กดำป่าโอ๊กยักษ์จะเรียกอะไรก็ได้น้องจะเรียกว่าอะไรล่ะ
เนี่ยพี่ผมเจอลาวาอยู่ตรงนั้นอะ
ไม่มีมันภูเขา ถ้ามีลาวาอะไรจะภูเขาพี่เรียกภูเขาไฟ
อ้าว
<laughs> แต่มันไม่ใช่ภูเขาไฟหรอก แต่มันก็ดูสวยดีนะ สวยดี สวยมาก ถ่ายรูปหน่อย
ไป เว้ย
ตรงนี้
นี่
<coughs> โอ้ย ป่านี้มีความอันตรายสูงมากเพราะหนึ่งเลยป่านี้แสงมันน้อยโอกาสที่ monster จะเกิดในป่านี้มีปริมาณที่สูง แต่ป่านี้เป็นป่าที่เรารวยไม้มาก ในสมัยเรียนมาก่อนอะเรียนมาก่อนที่พี่เล่นกับเพื่อนพี่อะ
ใช่
จะอยู่อาศัยอยู่ในป่านี่แหละถ้าน้องได้คุยกับพี่หยวนอะน้องจะรู้ดีว่าพี่เคยสร้างบ้านกับพี่หยวนอะในป่านี้อยู่ เดินเดินมาเร็ว
ฆ่าวัวก่อน
ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง รู้แค่รู้ว่ามันมีอยู่แถวนี้ก็พอละ มาเร็ว ระวังนะ creeper มันเกิดตอนเช้าได้เพราะป่ามันมืด
โอ้ยพวก skeleton มันก็จะไม่โดนแดด
ใช่ และนี่ มาทำความรู้จักอีก biome หนึ่ง นี่ที่น้องกำลังเห็นอยู่นี้ขึ้นมา
โอ้ย ไม้ขาว
มันชื่อว่า biome ต้นบริชต้นพี่ชอบเรียกว่าต้นยูคาลิปเพราะมันคล้ายๆไม้ขาว
ไม้นี้ ไม้นี้สวยนะ
ต้นไม้ขาวแหละเรียกต้นไม้ขาว
นี่
biome ต้นไม้ขาวก็ได้
นี่
แล้วแต่เลยน้อง่
นี
นั่นแหละจะเรียกว่า
เดี๋ยวพี่ผมขอข้าววัวก่อน
biome นี้พี่ชอบเรียก biome ยูคาลิปเพราะสีมันขาวๆเหมือนกัน
พี่เซฟหาย พี่เซฟผมเจอผึ้งด้วย
น้องลงไปข้างล่างข้างบน
ผมอยู่เมื่อกี้ไหนพี่เซฟอยู่ไหนอะ
อ๋อเห็นละเห็นละ ไปเร็วจริงๆ
พี่เซฟฆ่าผึ้งไหม เนี่ยผมได้มาแค่2
ไม่ต้องหรอก
อันเองอะหนังอะ
ไม่ต้องหรอกผึ้งที่บ้านเรายังเลี้ยงอยู่ เอ๊ะอ๋อนึกว่ามีอะไรนี่ครับ ไบโอมนี้เขาเรียกไบโอมไม้ขาวเรียกให้ถูกอะ
แล้ว เซฟไปเร็วเกิน โอ้ยตก ไปพี่เซฟ เราออกจากไบโอมแอดเบลเบลนั่นนี่นะ
ไบโอม เรียกภาษาไทยก็เรียกไบโอมป่าไม้ขาวเอ้ยป่าโอ๊กยักษ์ และตอนนี้เรากำลังเดินทางในป่าไม้ขาว
เออไม้นี่สวยนะพี่เนาะ
ใช่แล้วก็มีบ่อลาวาอยู่ด้านขวา
ทิ้งของได้สบายเลย สักวันเราจะได้ เราจะเจริญจนเราสร้างมาถึงนี่แน่เลยอะ
แน่นอนตราบใดที่ยังเล่นอยู่แต่พี่ว่าน่าจะยังเล่นอีกยาว ไกลมือแล้วแต่ไม่เป็นไร
ทำไมพี่เซฟกดปุ่มวิ่งได้วะกดไม่ค่อยได้
ก็น้องก็ลองกด W สองครั้งสิแปะแปะ
ใช่ใช่บางทีมันกดแล้วมันก็เดินเอาอีกเอาวิ่งไม่ได้ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันตอนที่หนีซอมบี้อะมันจะชอบกดไม่ได้เลยพี่ เฮ้ยเริ่มมืดแล้วอะ
ป่านี้ผึ้งเยอะ
ทุบไหมพี่
ไม่ต้องทุบหรอก ไม่มันยังไม่มีรังมันยังไม่มีน้ำผึ้ง
มันดูยังไงพี่
ถ้ามีน้ำผึ้งอ่ะไอตรงรูกลมๆอ่ะมันจะมีเนี่ยอันนี้มีแต่เราไม่มีขวดเก็บ
พูดเลยไหม
อย่าไปทุบ ไว้อนาคตอ่ะค่อยมาเอาตอนนี้เรารู้แล้วว่าในป่านี้มีผึ้งเยอะ
ตอนนั้นพี่หยดออกตามหากี่วันอะพี่
พี่ยนใช้เวลานานมาก เราเดินไปทางนี้
เอ้ย เอ้ยข้อดีก็เป็นของภูเขาก็มีเหมือนกันนะพี่แต่มุมสูง
และพี่ก็เคยสร้าง เคยเปิดเรียมสร้างบ้านบนภูเขาอยู่
คฤหาสน์ผีสิงมีข้อดีอะไรพี่
ของเยอะยึดเป็นบ้านได้และสามารถฟาร์มอะไรได้หลายอย่างและในนั้นก็คือหลักๆเลยมันก็เป็นแค่สถานที่ที่แบบ ไม่ค่อยจำเป็นมากมันเป็นแค่สถานที่แบบประจนภัยเฉย
แต่หายาก
โอ้ลามะเต็มเลยตัวถุยน้ำลายที่ถุยใส่น้องอะเต็มเลย
เฮ้ยเอาไหมพี่จะได้มีหนังด้วย
เอาเลยก็ได้
เฮ้ยเจอลาวาอีกแล้ว
เอาเลยก็ได้ แต่ไม่ต้องฆ่าตัวลูกนะตัวลูกฆ่าไปมันก็ไม่ได้หนัง
ไม่ผมไม่ดับแล้ว
เปิดเกิดอะไรแล้ว
ไป นี่ลามาเหรอ ดูเหมือนไม่ใช่ลามา อุ้ย ดูลูกซอมบี้ เซฟไปยัง
ไปเร็ว
ผมได้มา3 อันผมตกพี่ผมตกแป๊บนึง
มีได้มา4อัน เก็บไว้ที่ใคร
พี่อะไรเอ้ย คนใครได้ขนาดเท่านั้นแหละปะ เฮ้ยพี่เซฟขอกินน้ำดีกว่า
ไป
ทำไมพี่หยดออกตามหาคนเดียวเองเหรอ
ใช่นี่คือไบโอมทุ่งโล่งหรือไบโอมทุ่งหญ้าแพลนต์ ตรงนี้จะมี บริเวณที่คล้ายๆแบบนี้จะมีสิทธิ์เจอหมู่บ้าน NPC มากสุดละ โอ้ยน้ำตกสวยว่ะ สวยงาม สวย
ปะ
นะแป๊บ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  ถ่ายรูปไว้ <laughs> สวย
ใช่ก็คือนะสวยพี่
จะไปข้างหน้าหรือจะไปด้านซ้าย
ซ้ายทางนี้เหรอ
ซ้ายไปทางไบโอพี่ว่าไปข้างหน้าดีกว่า
หรอ
แต่ไปที่น้องยังมีเข็มทิศน้องก็ยังไม่หลงแต่ยาตายล่ะยี่บอกเลยยาตาย
ถ้าตายจะไปเกิดไหน
ถ้าตายน้องไปเกิดบ้านแล้วพี่ก็ต้องเสียเวลาเก็บของน้องก็ต้องแบกของน้องกลับบ้าน
พี่เซผมว่าไปข้างซ้ายตรงไปดีกว่า
ทางซ้ายเป็นป่านั่นนะป่าโอก
อันไหนมีสิทธิ์เจอ
ป่า
ยากง่ายกว่ากัน
น้องถอยถอยถอย
อุ้ย
พี่ว่า
อันไหนมีสิทธิ์
ในความคิดพี่นะอู้เจอลาด้วย
อุ้ยพี่เซฟ
ข้างหลังน้องมันเล็งพี่มันเล็งพี่มันเล็งพี่ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันไม่ตีน้องมันไม่ตีน้อง ซอมบี้เต็มเลย
เออ
ซอมบี้เหล็กใส่ชุดเกราะไอ้นี่
มันซ่า เอารองเท้าเฉย
อู้ได้เก่งเอ้ยรองเท้า
พี่เซฟอันไหนเจอง่ายกว่ากันนะพี่
มันมีสิทธิ์ทั้งคู่แต่พี่ว่าไปข้างหน้าดีกว่า <coughs> เดี๋ยว
เอาจากประสบการณ์ของพี่ก่อนเลย
ประสบการณ์พี่เหรอ ทุ่งหญ้าแพลนต์มักจะชอบติดไบโอมไม้ปกติหรือไบโอมป่าปกติไบโอม forest อะ และไบโอม forest
เฮ้ยพี่ฝั่งนี้ โอ้โห
พี่ว่าขึ้นต้นไม้เถอะ
เดี๋ยวเอ้ยผมลืมบอกพี่ว่ามีสเกล
ขึ้นต้นไม้เร็ว ไม่ต้องไปสู้กับมันขึ้นมาเร็ว
มี มันหามัน
เสียเวลา โว้ yes แถวนี้โล่งมาก
โอ้ พี่เซฟตรงนู้นก็มีนะหนูคนฝั่งนู้นก็เลย
เห็นเฮ้ยทะเลทรายนี่หว่า
ฮะมีเหรอพี่
เหยียบโอ้ยพี่จะปักเขาทำไมวะ
พี่เซฟแกะเพียบเลยอ่ะ
แกะ
เออ
มา ทะเลทรายจะมีโอกาสเจอง่ายสุดละสำหรับประสบการณ์ที่พี่เคยเจอ
ทำไมตรงนี้แกะเยอะจังเลยวะ
แล้วก็จะมีพีระมิดด้วยแต่พีระมิดพี่ขอสำรวจคนเดียวนะเพราะว่า เดี๋ยวน้อง
อ๋อไอ้นั่น
เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด
เออรู้เลย
จำได้เลยครั้งแรกที่เล่นกับน้องอ่ะโอ้โห น้องนี่ พา creeper ตกมาจากที่สูงโดนแป้นเหยียบพอดีพี่ระเบิดตาย
ฝั่งนู้นก็โล่งนะพี่ฝั่งนู้นก็โล่ง
ไว้ค่อยมาสำรวจทีหลัง เอ้ยน้องเจอพีระมิดว่ะ
จริง ได้
เยี่ยม เดี๋ยวพี่บอกให้ว่าเจออะไรเดี๋ยวแบ่ง แต่พี่ขอแค่สำรวจคนเดียวนะแต่เดี๋ยวแบ่งของ
เดี๋ยวผมจะดูรอบๆให้
ได้ มาเร็วมาเร็ว ฝั่งนี้
เดี๋ยวผมเดินไปดูแถวนั้นให้ไหมนู่นอะ
ไหน
สเกลเพียบเลยพี่สเกลเพียบเลย
พี่แนะนำว่าน้องอ่ะ อยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยว ไอ้นี่อะไรนะเดี๋ยวหลง
โอ้
อ่ะ อยู่แถวๆนี้ก่อนนะ ตอนนี้พี่เข้ามาในพีระมิดแล้ว
มันมีสิทธิ์จะเจอเพชรสูงปะ
ใช่มีสิทธิ์เจอเพชร
ทองอะ
ใช่เจอเพชรจริงด้วย
กี่ก้อนพี่
ตอนนี้เจอ2ก้อน แล้วก็สมุด enchant
เฮ้ย
Fire protection ป้องกันไฟ3เอ้ยป้องกันไฟ2
อยู่ในพีระมิดแล้วเหรอพี่
ใช่ใช่
อุ้ย ผมไม่อยู่
แล้วก็เจอกล่องที่มีแอปเปิลทองกับทรายเต็มไปหมดเลย
อุ้ย พี่เซฟผมไม่ไหวว่ะ
น้องถ้าไม่ไหวก็รีบเข้ามาในพีระมิดแล้วก็ทำการไอ้นี่เลยเอาบล็อกกันประตูไว้
อุ้ยพี่พูดอะไรไม่มีบอก
โอ้เจอแอปเปิลทอง2อันแล้วก็เจอสมุด enchant อีกแล้วก็คือสมุด enchant อะไร Leather Falling อ๋อป้องกันแรงกระแทก
อ๋อพีระมิดนี่มันมีประวัติอยู่ใช่ไหมพี่
พีระมิดเหรอก็พวก MEC เป็นคนสร้างไง
ไม่ใช่ประวัติของจริงเลยอะ
อ๋อถ้าเป็นประวัติอิงตามโลกก็
อุ้ย พี่เซฟรีบขึ้นมาเลยไม่ไหวแล้วพี่
น้องใจเย็นใจเย็น ยื้อไว้ยื้อไว้ ยื้อไว้ก่อน
ออกกำลังกายขาหน่อยช่วงนี้
ใจเย็นนะใจเย็น
ผมรอพี่ผมมีอันนี้อยู่
เชื่อว่าน้องทำได้
ผมได้พี่ ยังรอดชนะ
โอเคพี่กลับขึ้นมาละ
อุ้ยพี่เขียว หลังผมเกือบแหก ดีนะไม่เอากรอบเพชรมา
พอกรอบเพชรมาก็มีสิทธิ์ตายยากอยู่น้องเข้ามาในพีระมิดเข้ามาในพีระมิดด่วน
เจ้า ดีกัน
อืม
เด็กเลย
ไก่
เซฟอ้าวฟัน เซฟมันนี่
โอเคอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปแบ่งที่บ้าน
ตรงนี้พี่ทางออกอะ หาอะไรอะพี่ พี่เซฟไปขึ้นทะเลทรายก่อนเนาะ
มันมาเต็มเลยพี่ว่าเราควรเดินทางต่อ
พี่ออกมาข้างนอกดิพี่
ไปเนาะ
ผมอยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวรีบมา
ผมว่าผมรวยนะ
ไอ้พวกนี้มันไม่โดนเผาตอนเช้า
อุ้ย
พี่ว่าแล้ว
มี creeper ได้ไงอ่ะ
ได้ไงตอน
พี่เก็บ ผม
กลางคืน
จำทางไหน
บอกแล้ว
ผมจำทางไหนพี่ผมจำทางไหนอยู่
ได้เดี๋ยวพี่เก็บของให้
เฮ้ย พี่ไม่เห็น creeper หลังผมข้างหลังผมเหรอ
เห็นเต็มเลยเดินมาข้างหลังเลย
วืด พอจำทางได้อยู่
โอ้ย
จำทางได้อยู่
รีบเลยรีบเลย พี่ก็เคลียร์ monster แถวนี้อยู่
พี่หวังเขารอดได้ไงวะ
พี่หยวนเหรอก็บอกแล้วพี่หยวนมี step การเอาตัวรอดสูง ประสบการณ์อ่ะมันสำคัญมากในเกมนะ น้องยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่ในการตัวรอดเท่าไหร่
ใช่เพราะว่าจะเล่นแต่มินิเกม
น้องต้ องเรียนรู้มัน
พี่รอผมก่อนได้ไหม
รอแล้วรออยู่ พี่ก็เก็บของให้น้องอยู่แล้วเดี๋ยวพี่เอาไปใส่กล่องให้
เฮ้ยจำทางตรงไอ้ ไม้สีดำๆไม่ค่อยได้ว่ะแต่ก็พอจำได้อยู่ นี่ลาวาตรงนี้เป็นเหตุสังเกตได้
โอเคพี่จะจินตนาการออกแล้วว่าน้องอยู่ไหน
แล้วก็ไม้โอ๊กนี้แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ขึ้นข้างบนเอ้ยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ หรือเปล่า ถ้าน้องดูพิกัดเป็นน่ะน้องจะสบาย
ไม่รู้ อันนี้ผมอยู่บนต้นไม้พี่ แล้วก็เออนี่ไงเจอรังผึ้งเจอรังผึ้ง
สองลัง
ใช่ใช่ ไงเจอไม้โอ๊คขาวด้วย
โอเคแสดงว่าใกล้ละ
อุ๊ยต้นอะไรเนี่ยโคตรสูงเลย
โอเคไม่มีละไม่มีของน้องหลงเหลือละ เก็บใส่กล่องให้ละ
ดีนะไม่เอาเพชรมา คิดถูกจริง
หวังแค่อย่างเดียวคืออย่าให้พี่ตาย
พี่เซฟ นั่นแหละพี่เอาตัวรอดเป็น
ว่า พี่
เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะอะไร
อ๋อใช่ใช่ทางนี้ทางนี้ใช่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  ผมขอความจำดีหน่อย
ของน้องอันนี้ของพี่
ปึ๊บ นี่ไงแล้วเราก็เดิน วิชาลูกเสือต้องมาละ
<laughs>
ยังไงตรงนี้พี่บอกว่าเป็นตรงนี้มีบ่อลาวาใช่ไหม
ใช่
แล้วเราก็ขึ้นมา
ใกล้แล้วน้องใกล้ใกล้ละ
ไปประสบความสำเร็จ ในชีวิต
<laughs> ไม่ขนาดนั้น
แล้วเราก็ขึ้นมาทางนี้ เราก็วิ่ง
โชคดีมีทรายที่ได้จากการ
นี่
นั่นอยู่ เป็นบ่อทรายเล็ก
เอ๊ะ ใช่ตรงนี้ปะ
ๆอย่าไปโอนสวรรค์หน้าด้วย เฮ้ยเดี๋ยวที่นี่คุ้นๆ ใช่เลย <laughs> นี่มันที่ที่พี่หลงช่วงแรกๆของเกมนี่หว่าที่พี่อัดคลิปอะที่พี่หลงไบโอมอะ
เฮ้ยพี่เซฟผมมาถูกทางปะเนี่ย
ใช่เลย จากประสบการณ์
พี่เซฟมาหาผมหน่อยได้ปะ ผมจะหิวตาย
ส่งพิกัดมาส่งพิกัดมา
ว่ารู้ผมกด F3 ไม่ได้อ่ะ
พี่ไม่สามารถบอกได้ว่าอยู่ตรงไหนถ้าน้อง <laughs> ก็เลยภาษาไม่ได้
วิ เจอละ ต้องรีบไปเร็วๆที่สุดอะ
พี่มาเร็ว
ถ้าใช่ก็ดีถ้าไม่ใช่ก็โชคร้ายไปนี่ไงแกะอย่างเยอะเลยตรงนี้ พี่เซมมีอะไรที่จะช่วยผมได้คืออะไรรู้ไหม หาลาวาจุดเมื่อกี้เลย
รู้แค่ตำแหน่งที่พี่บอกไปอันนี้คือตำแหน่งไอ้นี่นะ ตำแหน่งพีระมิด
พี่เซฟ
ว่า
ผมวิ่งไม่ได้แล้วอ่ะ
ได้เดี๋ยวพี่ไปตามหา บอกจุดมาบอกจุดลักษณะแถวนั้น
เหมือนเดิมอะพี่
ไบโอมอะไรไบโอมอะไร
สีขาวออกมาตรงกลางที่กลางโล่งแจ้งแล้ว
ไบโอมสีขาวออกมากลางที่โล่งแจ้ง
อยู่ข้างๆบ่อลาวาเล็กๆอะใหญ่อยู่นิดนึงอะ กำลังฆ่าไก่อยู่
ไก่น้องรู้ใช่ไหมว่ากินไปแล้วมันจะยิ่งหิว
มีอะไรบ้างอะที่กินแล้วไม่หิวเนื้อวัวปะ
เนื้อหมูเนื้อวัว
เนื้อวัวกินอยู่ทุกวันอะ โอ้ยวิ่งเลยนักหนาเออ
พี่ไม่รู้ตำแหน่งน้องอยู่ไหนนะตอนเนี้ย อ่ะน้อง จำไอ้ตรงที่พี่บอกได้ไหมไอ้ตรงที่พี่บอกว่ามีลาวาตัดกับน้ำอ่ะที่พี่บอกว่าสวยอ่ะ ถึงตรงนั้นยังหรือยังไม่ถึง
ผมยังไม่เห็นเลยตรงนั้นอะ
พี่บอกว่าเอ้ยน้องมันสวยว่ะ ที่มีลาวาตัดกับน้ำอ่ะ งั้นแสดงว่าคงอยู่ไกลกว่าที่พี่คิดตอนเนี้ย
นี่เจอทะเลทรายแล้ว แต่ก็คงยังไม่เห็นพีระมิดอะ
เดี๋ยวนะน้องอยู่ตรงนั้นก่อนอยู่ตรงนั้นก่อนอยู่ตรงนั้นก่อน พี่อยู่ตรงแถวๆนั้นก่อน
ผมขออยู่บนทะเลทรายเลยนะพี่ออกตามหาตรงทะเลทรายเลย
ใครไปรู้ว่าน้องอยู่ตรงไหนถ้าน้องไม่อยู่กับที่อ่ะ น้องเพิ่งออกจากป่าไม้ขาวมาแล้วก็มาเจอทุ่งโล่งๆใช่ไหม
คือตอนนี้ผมขึ้นมาที่ทะเลทรายแล้วนั่นไงพี่เซฟ
ไหน
นั่นไงพี่
โอ้ มาเดี๋ยวพี่พาไปหาของ
ความจริงตอนนี้มันอยู่ไหนอะพี่ทะเลทรายมันอยู่ไหน
พีระมิดอะ
ไม่ ลาวามันอยู่ไหน โอ้แสดงว่าผมก็เอาตัวรอดเก่งอยู่นะเนี่ย
น้องอะเดินตรงมาคราวนี้ต้องเลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินตรงมา นู่นเห็นยังพีระมิดตรงนู่นน่ะ น่ะข้ามแม่น้ำน่ะเห็นยัง
อ๋อโอเคโอ้เนี่ยอดวิ่งไม่ได้อีกแล้ว พี่เซฟขออาหารหน่อย
ไม่ต้องห่วงในนั้นมีเต็มเลย แต่พี่จะให้ไปสักหน่อยๆ
โปเตโต้ผมมี64อันเลยนะพี่
ของน้องอยู่ในนั้นหมดเลย สิ่งเดียวที่พี่ไม่สามารถให้ได้คือเลเวล
ใช่ มา พี่แบบเป็นพี่สร้างเป็นกล่องเลยเหรอ
ใช่
อยู่ข้างในปะ
เนี่ยนี่ตรงนี้
เฮ้ยได้เสียงเปิดกล่องด้วย
นี่ทางนี้ทางนี้
อืม